โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด หมู่ สิบสอง ตำบลรัตนบุรี อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ สอง งาน แปดสิบ ตารางวา เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวน หกร้อยห้าสิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบเก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนายสุพิษอาจเชื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ผลงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โรงเรียนประสบความสำเร็จด้านคณิตศาสตร์ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยที่ สามสิบแปดจุดศูนย์แปด ซึ่งสูงกว่าระดับประเทศที่ ยี่สิบหกจุดสี่หก โดยมีนักเรียนที่สอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มคือ เด็กชายธีระเมธแพงาม นอกจากนี้ยังมีเด็กหญิงปาริดาช่วยวัฒนะ สอบวิชาภาษาไทยได้คะแนนร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าศูนย์ เด็กชายแทนคุณไทยอนันตสุข และเด็กชายพงพรกมล สอบวิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนร้อยละ เก้าสิบจุดหกสาม ผลงานครู นางสุกัญญาคงยืน ได้รับรางวัลกิจกรรมบริษัทสร้างการดี รับรางวัลเหรียญทองนวัตกรรมสามสร้าง กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยี นางกรวิกาแก้วดี ได้รับรางวัลเหรียญทองนวัตกรรมสามสร้าง กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นายอาชนัยจิตดี ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศนวัตกรรมสามสร้าง ประเภทห้องเรียนออนไลน์สู่ความเป็นเลิศ นางอธิษฐานศรีโพนทอง ได้รับรางวัลเหรียญทองนวัตกรรมสามสร้าง กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ นางสาวสุฤทัยบุญมา ได้รับรางวัลครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นายจิรศักดิ์ชาญศรี ได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ผลงานโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ได้รับรางวัลเหรียญทอง โรงเรียนสุจริต โรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี ได้มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า โรงเรียนได้มุ่งเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญ โรงเรียนได้ประเมินตนเองและผ่านการประเมินความพร้อมผ่านไทย Stop โควิด รวมถึงการปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยยึด หก หลักมาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มข้นสำหรับสถานศึกษา ดังนี้ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร โดยมีการทำเครื่องหมายเว้นระยะห่างระหว่างทางเดิน ระเบียง โรงอาหาร และภายในห้องเรียนอย่างชัดเจน การสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่อยู่ในโรงเรียน การเตรียมสบู่ล้างมือ และเจลแอลกอฮอล์ในห้องน้ำ และในห้องเรียนอย่างเพียงพอ สำหรับครูและนักเรียน ทางโรงเรียนมีการเตรียมเครื่องวัดอุณหภูมิ วัดไข้แจ้งเตือน เมื่อมีอุณหภูมิสูงในตอนเช้า ลดการแออัดของนักเรียน ลดกิจกรรมรวมกลุ่ม โดยจัดโต๊ะเก้าอี้หรือที่นั่งในห้องเรียน การทำความสะอาดพื้นที่ผิวสัมผัสร่วมเป็นประจำ โดยเน้นย้ำให้นักเรียน รักษาความสะอาดภายในห้องเรียน จัดระบบให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาล และหลักโภชนาการ ส่งเสริมให้นักเรียนใช้อุปกรณ์ส่วนตัว เมื่อรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น เช่น กล่องข้าว ช้อน ส้อม แก้วน้ำ โรงเรียนจัดให้มีห้องพยาบาลสำหรับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อรอให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้าน ทางโรงเรียนจัดให้มี Isolation แผนเผชิญเหตุและมีการซักซ้อมในการใช้แผนเผชิญเหตุ กรณีพบผู้ติดเชื้อในสถานศึกษา ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข กรณีครูนักเรียนหรือบุคลากร เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ นักเรียนสามารถมาเรียนในรูปแบบออนไซต์ได้ตามปกติ โรงเรียนปฏิบัติตามมาตรการการเว้นระยะห่างระหว่างนักเรียน ภายในห้องเรียน กรณีครูนักเรียนหรือบุคลากร เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ให้แยกกักตัวที่บ้านเป็นเวลา สิบ วัน และสังเกตอาการเป็นเวลา ห้า วัน ถ้ามีอาการให้ตรวจ เอ ที เค ทันที หรือตรวจ เอ ที เค ครั้งที่ หนึ่ง ในวันที่ ห้า และครั้งสุดท้ายวันที่ สิบ หลังสัมผัสผู้ติดเชื้อ จัดการเรียนการสอนนักเรียนในรูปแบบออนไลน์ กรณีครูนักเรียนหรือบุคลากรเป็นผู้ติดเชื้อ ครูและนักเรียนแยกกักตัวที่บ้าน Home Isolation รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า หนึ่ง จัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน ออนไซต์เต็มรูปแบบ สอง จัดการเรียนการสอนในห้องเรียนที่มีการระบายอากาศถ่ายเทได้สะดวก สาม มีการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า สอดคล้องตามวัยของผู้เรียน การจัดสื่อความรู้ การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับประกอบการเรียนการสอนนอกห้องเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังต่อไปนี้ กิจกรรมการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับนักเรียนในกลุ่มเป้าหมาย อายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี เพื่อให้นักเรียนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อไวรัส และป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรง และการเสียชีวิตจากโรคดังกล่าว การจัดเตรียมสถานที่ดูแลทำความสะอาด ในการฉีดพ่นยาฆ่ายุงลายภายในอาคาร สถานที่ต่างๆของโรงเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ ด้านการเรียนการสอนต่างๆ จัดเก้าอี้โต๊ะนักเรียน โดยเว้นระยะห่างพร้อมทำความสะอาด พื้นที่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครอง มีความมั่นใจ เชื่อมั่นในความปลอดภัย และเตรียมการก่อนเปิดภาคเรียน หลังสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ กิจกรรมการแจกหนังสือเรียน และจำหน่ายอุปกรณ์การเรียน โดยร้านค้าสวัสดิการ โดยได้มีการแจกหนังสือเรียนและเอกสารประกอบการเรียน จำหน่ายอุปกรณ์การเรียนที่ต้องใช้ในการเรียนการสอน ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับผู้ปกครอง กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อชี้แจงมาตรการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้แก่นักเรียนและผู้ปกครอง เพื่อให้รับทราบนโยบายและมาตรการการเปิดภาคเรียนอย่างปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและนักเรียน ในการที่สถานศึกษาเปิดภาคเรียนแบบออนไซต์ได้อย่างปลอดภัย กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน โดยการนำเอาเทคโนโลยี ไอ ซี ที เข้ามามีบทบาทกับการเลือกตั้งสภานักเรียน โดยมีการลงคะแนนเสียงโดยใช้ iPad และแสดงผลการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ ทั้งนี้ทางโรงเรียนได้วางมาตรการให้ครูบุคลากรและนักเรียน ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา รวมทั้งมีจุดคัดกรองป้องกัน โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคดังกล่าว อย่างเข้มงวด เตรียมความพร้อมสู่การเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลรัตนบุรี มีความมั่นใจปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า